อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ เก้าจุดสอง นะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่ม สอง บทที่ เก้า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราตรวจสอบว่ามีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกี่รูปและรูปใดบ้าง ในรูปนี้นะคะที่ให้มาก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ซ้อนกันหลายรูป แล้วก็มีรูปสามเหลี่ยมปนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่ามีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่รูป มาดูกันที่รูปแรกค่ะ รูปแรกนี้เราจะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะคะ สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นี้เลยค่ะ อ่ะเราก็เขียนลงไปเลยนะคะ สี่เหลี่ยม A B C D นะคะ อ่ะต่อไป รูปสี่เหลี่ยมที่จะเห็นได้อีกก็คือรูปสี่เหลี่ยม H I E J นะคะ H I E J แบบนี้ค่ะ เราก็ไปเขียนเลยค่ะว่ามีรูปสี่เหลี่ยม S I E J ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม G S J F นะคะ G S J F นะคะ ก็เขียนลงไปเลยค่ะ อ่ะเราลองมองหาซิว่ามีอีกหรือไม่นะคะ อ่ะเราเจออีกรูปหนึ่งแล้วนะคะ อีกรูปหนึ่งก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม G I E F นะคะ G I E F คืออันนี้เลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือผืนผ้าก็ได้นะคะเราลองมองหาซิว่ามีอีกหรือไม่ ดูแล้วไม่มีแล้วนะคะ ก็แสดงว่ามีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากปะปนอยู่ในนี้ทั้งหมดสี่รูปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ